Everyone, it's my birthday.
Hi Happy birthday to me ค่ะ โอ้ยวันนี้กลับมาอยู่บ้านนะ ตอนนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ก็เป็นวันเกิดเนาะ เราก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็จะใส่บาตรนะคะ แม่กำลังทำแกงเขียวหวานใส่บาตรเมื่อวานเราไปซื้อเครื่องพวกแบบเครื่องแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยเนาะกับแม่แล้วก็เดี๋ยวจะทำใส่บาตรวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูแม่ทำดีกว่า แม่ทำถึงไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้ดู
ดูน้ำเดือดยัง ต้มมันจะได้ไม่มีกลิ่น
ไก่เหรอ
ใช่
ไก่หรือว่าตีน
ทั้งไก่ทั้งตีน ตีนน่ะต้มอยู่แล้ว ต้มไว้ก่อน
แม่ แม่โบกมือใส่กล้องนะ <laughs> อันนี้หุงข้าว
ผมยุ่งไหม
ฮะ
ผมยุ่ง
ไม่ยุ่ง ครัวก็คือร้อนมากนะ เพราะว่าไม่ได้ติดแอร์แล้วก็รกมาก รกนิดนึงนะทุกคน แหมหุงข้าวครับผม
หุงข้าวที่ทานหลวงพ่อไหม
อืม แล้วเจ้าของวันเกิดก็ยืนถือกล้องอย่างเดียว ให้แม่ทำกับข้าว
ดีมากค่ะ
ดูสิ
อันนี้อุ่นกับข้าวไว้กินก่อนไปทำงาน
อันนี้ เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ
ไม่ต้องรู้จังหวะ
เอาไว้ในตู้นะ
เย่
ต้องเปิดก่อน แกตู้กับข้าวก็คือแบบเป็น signature นะ ตู้กับข้าวแบบนี้คือ signature นะ ต้องมีทุกบ้าน
จะเอากะทิกับเครื่องแกงมาคั่วมาผัด
นี่คือเครื่องแกงที่เราไปซื้อกันมาเมื่อวาน
เราไม่ได้ผัดใส่น้ำมันนะ เพราะว่ากะทิอันนี้มีน้ำมันอยู่แล้ว เอาพริกแกงอันนี้ก็ได้นะ พริกแกงใต้ใส่ด้วย
หรอ
แม่ซื้อมา อันนี้คือพริกแกงใต้ พริกแกงใต้อร่อย เขาบอกว่าอร่อยมาก
อ๋อ
แกงเขียวหวานอันนี้พริกแกงเขียวหวาน ใส่เยอะไหมไม่ต้องใส่หมดนะเดี๋ยวเผ็ด
ไม่รู้
ใส่ลงไป ไก่ลงไป ไก่ที่เรารวนไว้นะคะไม่ได้เอาไก่สด ไก่สดมันจะขาว
พูดนะคะด้วยเหรอไม่ชินเลย
แล้ว ก็แม่พูดในห้องแม่ด้วย จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่กะทิกล่องนี้เราก็เอาน้ำที่นี่เลย ไม่ต้องเติม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำกะทิอย่างเดียวเพราะมันมีหัวแล้วก็มีหางกะทิ
ใส่เกลือ
ล้างเกลือไหม ผักเขามีสารเคมี ผักจากตลาด มันจะได้สดกรอบ
อันนี้เหมือนชาวล็อกเลยอะ <laughs> ใส่เครื่องปรุง
ใช่
อะไร
อะไร
น้ำอะไร
ผงนัวผงนัว ผงนัวแล้วก็
ปรุงรส
อืม แล้วแต่คนชอบ ใส่รสดีอย่างเดียวก็ได้
อันนี้รสดี
มีรสหวาน
น้ำตาล
มีรสหวานสักหน่อย แต่ ลงไปเตรียมตัว สุกแล้วสุกแล้ว
เตรียม
ปังต้องไปเตรียมหน้าบ้านนะไปกวาดขยะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะโสยะถามณีโชติโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสันจังวุฒาปจายโนจตโลธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลัง โชคดีนะ
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน <laughs> ใส่บาตรเสร็จแล้ว แต่ว่า ร้อนมาก ตอนแรกว่าจะแบบนอนต่อ แล้วก็เดี๋ยวค่อยตื่นสายๆอีกทีนึงไปอาบน้ำ เพราะว่าตอนนี้หกโมงยี่สิบ จริงๆเมื่อเช้าที่บอกว่านอนอีกรอบใช่ไหม แล้วก็ตื่นตั้งแต่บ่ายสองแหละ แต่ว่าทำนู่นทำนี่อยู่อาบน้ำซักผ้าของแม่อะไรเงี้ย เออ ใช้ cushion ของ มูดปะ ใช่ไหม อ่านว่ามูดปะ น่าจะใช่ เก็บผมก่อน เชื่อไหมทุกคน วันเนี้ยทั้งวันเลย ไม่มีใครโทรมา Happy Birthday ไม่มีเพื่อนโทรมา Happy Birthday เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เรามาแต่งหน้ากัน อันนี้ใช้ cushion ทุกคนคงจะงงว่า แต่งหน้าเย็นขนาดนี้จะไปไหน ไม่ได้ไปไหนนะ แต่งหน้าเฉยๆ แต่งหน้าเล่น แต่งหน้าอยู่บ้าน คิดว่าจะถ่ายรูปแบบ เอ่อ ที่เขาทำคอนเทนต์วันเกิดกันอะคิดว่าจะถ่าย อันนั้นแหละ แต่ทีเนี้ย ถ้าทุกคนเห็นรูปก็คือถ่ายสำเร็จ มันออกมา work แต่ถ้าทุกคนไม่เห็นก็ ก็มันก็ไม่ มันไม่สวย เราจะแต่งแบบแต่งไปเรื่อยๆ เราเครื่องสำอางอะจะหมดอายุแบบเยอะมากเลยอะที่มีอยู่อะ เดี๋ยวต้องแบบมาแต่งหน้าบ่อยๆบ้างแหละ แล้วก็อืมอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยหยิบจับอะไรก็แบบงงๆ อ๋อเดี๋ยวใช้คอนซีลเลอร์ไหมนิดนึงเนาะลืม ใช้ตัวนี้ เล็กจิ๋วน้องทาร์ตนะคะ ทำไปนิดนึง เราไม่ค่อยมีสิวหรืออะไรเงี้ย เราไม่ค่อยมี เราก็จะใช้แค่ใต้ตา แล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงแทบๆตรงคอนซีลเลอร์ที่ลง ใครที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้านะทุกคนเครื่องสำอางมันมีวันหมดอายุนะก็พยายามแต่งหน้าบ่อยๆแต่งหน้าอยู่บ้านก็ได้แล้วก็ต่อไป ใช้แป้ง อันนี้ เป็นของ ทู พี Original ข้างหลังคือแบบรกมากไม่ต้องสนใจ คือห้องเนี้ยตอนเนี้ยโดนยึดไปแล้ว หลายคนนอนมากทั้งพ่อทั้งแม่อะไรใดๆก็จะมีนะพินของพ่อเอออันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าห่มผ้าปูอะไรเงี้ยของแม่ <laughs> อยู่ในห้องนี้หมด เราจะกลับมาแค่แบบเดือนละครั้งแต่ว่าเราจะอยู่สามวันอะไรเงี้ยสี่วันประมาณนั้นเดี๋ยวต่อไปเราเขียนคิ้วกันเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของซาซิเป็นรุ่นนี้คือรุ่นนี้มันรุ่นอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็นเบอร์ศูนย์สอง Red Brow ที่เป็นหน้าการ์ตูนแบบนี้ เดี๋ยวใช้แบบฝุ่นของเคส ตัวนี้ ต่อไปก็งานตาใช้เป็นตัวนี้ของ โมดใช้เป็นสีนี้ สีแรก ก่อน แล้วก็เอาโทนชมพู แล้วก็ตรงช่วงแบบหางตาเอาเป็นสีเข้มไหม สีเข้มขึ้นมาหน่อยคิดว่าอันนี้นะนี่น่าจะเข้มขึ้นมาหน่อย ลืมลงครีมบัตรใช้เป็นแลบิวตี้น้องคนนี้เป็นสีโฮปนะทุกคนเด็กจิ๋วหน้ายักษ์แต้มประมาณตรงนี้ นิดเดียวนิดเดียว ข้างนี้อีก เพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวใช้แบบฝุ่นจะใช้เป็นของเพอริเพอร่า เออลืมเขียนอายไลเนอร์ใช้เป็นอายไลเนอร์ดินสอของเดจาวู เดี๋ยวเราจะทำ dolly eye ใช้สองอันนี้เป็นของเปีย Last Auto Gel Liner เบอร์สิบสามแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเบอร์สิบเอ็ด ใช้เป็นตัวนี้ ใช้ contour ของจูดี้ดอ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไฮไลท์ matte แบบ matte ตรงช่วงแบบว่า หน้าแก้มนิดหน่อย แล้วก็ไฮไลท์ที่เป็นแบบ shimmer เนี่ยเราจะลงปลายจมูก เดี๋ยวต่อไปก็ทาลิปแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดขนตาเพราะว่าขนตาที่จะติดอะวันนี้มันเป็นแบบช่อๆแล้วคือไม่เคยติดติดยากแน่เลยอะแต่ต้องลองเราต้องลองติดดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทาลิปก่อนจะใช้เป็นของ ดาซีตัวนี้เป็น lip liner อันนี้ที่เราใช้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งแซนเบส แล้วก็ลิปที่ใช้ในวันนี้จะเป็นของลากะ สีเบอร์หนึ่งศูนย์สอง สวย เดี๋ยวเราจะไปติดขนตาแล้วก็จะทำผมด้วย เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ไปติดขนตามา ติดไม่เป็นแล้วแบบดูความแบบ ให้ดู มองไม่เห็นหรอกแต่ว่า อยากให้ดู นี่มันติดยากมากเลยอะแล้วก็ไปทำผมมาเป็นเป็นการทำผมแบบงงๆแล้วก็แบบ อะไร งง ไม่เท่ากันโอเคยังไงก็ถ้าเห็นรูปก็คือถ่ายรูปสำเร็จแต่ถ้าไม่เห็นรูปแสดงว่าบงนะคะโอเคไปถ่ายรูปก่อนนะ
มาร้องสิ โอ้สวยอ่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
จูบด้วยเหรอ Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เกิดลูกสาว
อืม
มาก่อนก็ได้
ต้องอธิษฐานก่อน ต้องอธิษฐาน
เอาอธิษฐาน
พอนานเดี๋ยวเทียนหมด เอานะ ขอบคุณครับ
ไม่เห็นเค้กอ่ะ
ฮะ ดี Happy birthday มาปางมาซัน นี่นะฮะ <laughs> โอเค thank you.